โซเชียลแชร์เตือนโรคเชื้อราจากสุนัขและแมวสามารถติดต่อคนได้ ระวังถ้าเจ้าเหมียวเป็นได้เจ้านายก็เป็นด้วย ชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ครับศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับคณบดีคณะเทคนิคการสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับเชื้อราในสุนัขและแมวติดต่อคนได้จริงเหรอครับ
จริงครับเพราะว่ามีเชื้อราหลายชนิดนะครับในสัตว์เนี่ยที่สามารถทำให้เกิดโรคในคนได้เช่นเดียวกันจากการสัมผัสคนหรือสัตว์มีภูมิคุ้มกันบกพร่องได้รับเชื้ออยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมทำให้เกิดอาการของโรคได้
เชื้อราในแมวหรือสุนัขนี่มาจากไหนล่ะครับ
มาจากความชื้นเป็นหลักเราพบว่ามันมักจะมีสปอร์เนี่ยมันปลิวหรือมันปนเปื้อนอยู่ในสภาพแวดล้อมอยู่แล้วเพราะสปอร์พวกนี้มันปลิวได้และสัตว์พวกนี้จะได้รับมันต้องมีกรณีที่เหมาะสมอย่างเช่นแมวตัวนั้นอาบน้ำมาอาบน้ำนานมากแล้วก็ไม่ได้เป่าขนให้แห้งเกิดความชื้นพอเชื้อราได้ความชื้นก็สามารถจะฟักแล้วก็เจริญแล้วทำให้เกิดโรคตามมาได้
เขาแชร์ว่าเชื้อราพบบ่อยในลูกแมวหรือสุนัขที่อายุน้อยจริงไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าพวกอายุน้อยจะไม่มีภูมิคุ้มกันจะมี2ประเด็นก็คืออายุน้อยกับมากไปเลยคือแก่มากไม่มีภูมิแล้วเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็มีโอกาสติดต้องดูแลพวกนี้มากหน่อย
โรคเชื้อราในแมวหรือสุนัขอาการเป็นยังไงครับ
เริ่มต้นก็คล้ายๆกันนะคือจะคันแล้วก็ขนร่วงถ้ามันมีการติดเชื้อร่วมมีแบคทีเรียมีเข้าไปมันก็ทำให้เกิดผิวหนังอักเสบมีหนองมีพุพองตามมาแล้วก็จะลามากขึ้นที่เรามักเจอนะครับมันจะเป็นรูปเป็นวงกลมเป็นเหรียญบาทโดยรอบก็จะเกิดเป็นขุยๆขึ้นมามักจะเจอง่ายๆก็คือหน้าขาหน้าขาหลังแล้วก็ตรงท้องที่เจอบ่อยหรือแม้ในตำแหน่งที่ขนมักจะไปม้วนที่เป่าไม่แห้งขนหนามากๆอย่างคอพวกนี้ก็มีโอกาส
แล้วจะติดคนได้ยังไงครับ
ก็จากการสัมผัสโดยตรงเวลาที่เราจับสัตว์ที่มีปัญหาเรื่องเชื้อราอยู่เนี่ยก็มีโอกาสได้รับเชื้อไปได้
แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะติดได้ง่ายๆ
เชื้อราพวกนี้มันไม่ได้หมายความว่ามันจะไวในการที่จะติดมันต้องอาศัยปัจจัยอย่างหนึ่งเช่นภูมิคุ้มกันของคนที่จะติดคือบางคนเนี่ยอาจจะติดบางคนอาจจะไม่ติดก็ได้คนที่มีภูมิแพ้เนี่ยมักจะเป็นได้ง่ายในคนที่มีปัญหาโรคภูมิคุ้มกันก็มักจะติดเชื้อพวกนี้ได้ง่าย
ถ้าคนติดแล้วจะเป็นยังไงครับ
ก็มีอาการคล้ายๆกันในแมวเลยก็เป็นวงเหมือนกันแล้วก็จะมีอาการคันที่เรามักจะเจอก็คือเป็นแผลวงเป็นขุยเหมือนกับที่เราพบในแมวเลย
แล้วการรักษาล่ะครับ
ก็เหมือนรักษาพวกกากเกลื้อนนะฮะเป็นกลุ่มในยาพวกคีโตโคนาโซลสัตว์ที่เป็นเชื้อราเนี่ยเขาแนะนำให้ตัดขนสั้นเพื่อให้ยามันสัมผัสได้ถึงบริเวณที่มันเป็นตำแหน่งเชื้อรา
แล้วเชื้อราในสุนัขและแมวนี่ป้องกันได้ไหมครับ
กรณีป้องกัน 100% ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าเชื้อราเนี่ยมันปนเปื้อนในสภาพแวดล้อมบ้านเราขนาดไหนนะครับถ้าเป็นพวกขนหนาแล้วก็ไม่เป่าให้แห้งเนี่ยขนมันจะชื้นความชื้นเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดเชื้อราเวลาอาบน้ำก็ต้องเป่าขนหรือเวลาอาบน้ำก็อย่าให้นานเกินไปการที่เราอาบน้ำนานหรือใช้สารเคมีบนตัวสัตว์นานเนี่ยมันทำให้ภูมิคุ้มกันที่ผิวหนังเขาเนี่ยลดลง
อาจารย์ยังมีข้อแนะนำดังนี้
อันหนึ่งก็คือภูมิคุ้มกันถ้าแมวเราสุขภาพแข็งแรงปกติดีโอกาสเสี่ยงมันก็น้อยลงไปเยอะซึ่งมันจะเป็นตัวที่ป้องกันสัตว์ได้ดีมากจากทุกๆโรคนะครับ
ดังนั้นสรุปแล้วเรื่องที่แชร์ว่าเชื้อราในสุนัขและแมวติดต่อคนได้นี่เป็นยังไงครับ
จริงครับมีโอกาสที่จะเกิดโรคได้ทั้งในคนและก็ในสัตว์คนเลี้ยงสัตว์ทุกคนต้องให้ความสำคัญแล้วต้องเฝ้าระวังเหมือนกัน
สัตว์เลี้ยงหากดูแลด้วยความรักเอาใจใส่ก็จะช่วยให้ห่างไกลโรคภัยทั้งสัตว์เลี้ยงและตัวเรานะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ ก่อนจะแชร์อะไรเช็คให้ชัวร์ก่อนนะคะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์